สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะทำไมทำไมไม่เล่นของฟรีตรงนี้นะฮะ Mock Battle นะฮะ Mock Battle เออศัพท์คือเขาเรียกว่า Mock Battle นะ แต่ว่าจริงๆมันชื่อว่า Battle Training Ground นะครับ ก็คือเป็นเหมือนแบบอ่าลองใช้ skill ไหมลองฝึกใช้ skill ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ ไปเราไปดูกันดีกว่ายี่สิบสองชั้น ผ่านมันวันนี้แหละ ไม่จำเป็นต้องมี rune ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลยนะฮะ มีแค่ใจอย่างเดียวแล้วกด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 ไปเลยนะครับ ไปดูกันเลย เราเริ่มจากชั้นหนึ่งเลยนะฮะ อ่ะเรามีลายแทงด้วยวันนี้ขอบคุณลายแทงด้วยนะฮะ เริ่มจากทีละ step อ่ะเราจะหลับตัวนี้ก่อน บับเขาให้ อ่ะหลับไป ยิงท่านี้ อ่ะยิงท่านี้ใส่นี้ stun โต๊ะอ่ายิงท่าสองนะ ยิงท่าสองใส่นะ ใช้ท่าสามยิงตัวนี้ปาบเขาให้ ตายเลยนะฮะ ตายเลยเสร็จแล้วก็ใช้ท่าสามยิงตัวนี้ปับโป๊กว่ะ แล้วก็แช่ แช่วับแช่ดับแช่เดวนะฮะ แล้วก็ยิงไปเลยรึบอ่าตาย แล้วก็เฮ้ยท่าหนึ่งพอ อืมเอา stun เราแช่วับดิ ติดไหม อ่ะยิงต่อ บึบเขาให้ อ่ะก็ติดคิเอ้ยไม่ใช่ดิเขาบอกว่าท่าสองของเอลเนี่ยเอล Ranger แสงเนี่ยท่าสองถ้าเกิดทำให้ศัตรูติด stun เนี่ยเขาจะได้ turn เพิ่ม อ่า ความรู้ใหม่ แจกอะชั้นสองนี้เราเจออะไรเนี่ย เจอดีเคลมนะฮะดีเคลม <laughs> โอเคผมมาผมมา buff เลย ผมมา buff เลย แล้วก็ก็จะมีตัวมาเฉาะเราเฉาะเฉาะอันนี้นะเฉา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 ะอีกแล้วอ่ะตายไหมไม่ตายอ่ะหิวขึ้นมาหิวขึ้นมาเสร็จปุ๊บเอายิงทางนี้ยิงเลยปับปับปับอืมเอ้ยโดนหักดาบอ่ะแล้วเราก็เราก็ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ slow เข้าไปหน่อยนึง slow เข้าไปหน่อยนึงอ่ะแล้วเราก็หลับชิงหลับไปก่อนนะชิงหลับหนึ่งตัว แล้วก็ฆ่าตัวนี้ปาบเขาให้ แล้วเราก็ตีตัวขวาเราฮิวตัวนี้ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ยิงตัวขวาบาบแล้วเราก็ยิงตัวขวา แล้วก็นี่ก็โดนเฉาะอีกแล้วอ่าโดนเฉาะอีกแล้ว ปางตาย แล้วก็ยิงตัวขวาอีก แล้วก็บับบับดาบขึ้นมาอ๋อแล้วก็ไปอัดตัวซ้ายตึบตึบตึบอืมอ่าตัวซ้ายเราตายไปแล้วอ่าเรายิงตัวนี้อ่ะปาบ แล้วก็ยิงตัวนี้ปาบอ่าโอเค จบเรียบร้อยอ่าสามดาวอ่าชั้นต่อไปชั้นสามนะ Attack of Beast อ่าโอเค การโจมตีของสิงสาราสัตว์ เริ่มจากท่าสองก่อนเลยอ่าเราใช้งูท่าสองปึ๊บเข้าไปแล้วเราก็โดนฉกอ่าใส่โล่ให้ตัวนี้เลยอ่าโอเค แล้วเราก็ใช้ท่ารวมไปเลยเหมารวมไปบัมเข้าไปอ่าบับขึ้นมาบับปีกเลยอืมบับปีกอืมต่อยมันทีนึงยิงตัวกลางอ่ะ ต่อยตัวไหน ต่อยตัวขวาก่อนเลยอ่ะให้ตายไปเลยเอาปั่นตัวกลางอ่ะ แล้วก็พ่นอีกทีนึง พ่นอีกทีนึง อืม อืม เราต่อยตัวนี้อืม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  อ่ะ โอเคชนะเรียบร้อย อืมวาง defense ให้กับตัวที่มันกัดแน่นอนนะครับอ่ามันจะมีเรื่องชนะธาตุแพ้ธาตุใช่ไหม ชนะธาตุอะลูกศรที่ตัว monster มันจะเป็นสีเขียวชนะเสมอกันคือสีเหลืองแพ้ธาตุคือสีแดงอ่าประมาณนี้เรามาลุยต่อ เขาก็จะไปตีแต่ตัวนั้นแหละคือว่าง่ายตีที่ชนะธาตุนั่นแหละแล้วเราก็ไปใส่เกราะไงมองเขาก็มีท่าเขาเนาะประมาณนั้นนะฮะ ไงดีท่าไหน โอ้ท่าสามก่อนเลยบาปเขาให้อ่าแล้วก็โรยพิษอ่าโรยพิษอ่า โรยพิษเสร็จ อ่าแจกของแจกของลับแจกของลับเสร็จเร่ง speed อ่ะเร่ง speed อ่ะฮิวขึ้นมาด้วยอ่ะฮิวขึ้นมาด้วยแล้วก็ฉกฉกตัวนี้ ปาบเขาให้ยิงท่าหนึ่งไปใส่ตัวนี้ปาบเขาให้ แล้วก็ท่าหนึ่งฟันไปอีกอืมอัดเข้าไป เฮ้ยเริ่มมาฉกเราแล้ววะเราเรียกตัวนี้อีกอืมเรียกมา เรียกมาเสร็จปุ๊บท่าหนึ่งคือฉกตรงนี้อืม stun เลย stun เลยนะอ่าเราก็ยิงตัวนี้ เอาเปิดก่อตัวนี้อีกอืมก็แตกไปอีกอ่ะอ่ะท่าสองไปอีกอ่ะ แล้วก็ไปอีกเป่า เป่าเข้าไปอืมโดนชกท่าสามอีกอ่ะ โรยเข้าไป โอเคน่าจะชนะแล้วมั้ง จิ้มตัวนี้อ่ะ โอเคเรียบร้อยเพราะว่าไอ้จิ้มไฟก็ทำให้พิษแรงนะ ไปต่อเลยสิรออะไรเรา อ่ะท่าสองใส่ตัวนี้อ่ะ ท่าสองใส่ตัวนี้ แล้วก็จะโดนวายยิงโดยที่ไม่มี buff อ่าโอเคแล้วเราก็เร่ง buff ดาบไปสิ บอกเลยนะว่าเราจะได้ใช้แวมลอดเนี่ยน่าจะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะ เราน่าจะได้ใช้แวมลอดคือ จังหวะที่ ขุดหนอนสีนะฮะเดี๋ยวเรื่องหนอนสีเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ หนอนสีเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งแวมลอดฉันเกือบตายแล้วอืม ก็ท่าสองไป แล้วก็ตบไปหนึ่งทีแล้วก็อ่ะ โอ้ยตุ๊กตาน่ารัก คึกคักเวลาลงเล่นจับจับจับโอเค วิดอินสิบสอง turn เจอเจอเจอนี่ได้ของเลยเพียบเราต้องไม่หยุดฟาร์มสิ เราต้องไม่หยุดฟาร์มสิเออเราจะไปเรื่อยๆนะฮะ เรื่องฟาร์มเราก็ไม่ขาดนะฮะแล้วมาเล่น Mock Battle ฟรีอะไรมันจะดีขนาดนั้นมันในชีวิตอันนี้ชั้นหกโอเคชั้นหกไป ต่อไปเป็นไง ลุย อืมโอเคมาถึงโดนสวบก่อนเลยอ่ะเร่ง buff ดาบ เร่ง buff ดาบ ยิงท่าหนึ่งใส่ตัวนี้อ่ะ แล้วเราก็ท่าสองใส่ตัวนี้ อ่าแล้วเราก็ท่าสามใส่ตัวนี้ เอ้ยท่าสองดิเออแล้วก็ แล้วก็อันนี้ใส่ตัวนี้ อืม แล้วก็ท่าสามนะใส่ปึ๊บเข้าไป พอท่าสามใส่เข้าไปปุ๊บ นี่ก็ buff ดาบไม่ได้อ่าเรากดท่าสองใส่ตัวนี้อืมจุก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 ท่าทางหนึ่งเลยตีอัดเข้าไปมันไม่มีท่าสามนะเราก็ตีตัวนี้ต่อหนึ่งเอ่อยิงท่าหนึ่งไป ยิงท่าหนึ่งแล้วก็เอาท่าสองอัดไปเลย อัดไปเลยนะครับโอเค จบเรียบร้อย ชั้นนี้ก็ไม่ยากมากนะอืมไม่ไม่ยากมากดูลายแทงกันเพลินๆบอกเลย <laughs> ชั้นเจ็ดมาชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ดนะจ๊ะ เริ่มจากท่าสองต่อยตัวนี้อ่าท่าสองต่อยตัวนั้นเสร็จแล้วก็เอา cowgirl ยิงท่าหนึ่ง ยิงท่าหนึ่งใส่หมีตัวขวา ท่าหนึ่งเนี่ยตีใส่ตัวซ้าย อ่าคือจะบอกว่าแส้เนี่ยมันมีลดเกรดนะครับเออเราก็มี เอาแมวตีท่าหนึ่งไหมใส่ตัวกลางบาบบาบเข้าไปสองที เอาโดนหมีตบท่าหนึ่งลดเกรดไปก่อนเลี้ยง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 อ่าเกาะแตกซัดสิครับกดท่าสองใส่หมีแล้วอืม หมีตัวนั้นอาจจะตายแล้วนะอ่าท่าหนึ่งใส่ตัวเดิมอะ ไอตัวกลางนี่มันมามันมันเป็นมันเป็นตัวแท้งอะเนี่ยอ่ะอ่าเราตัวซ้ายเหรอไอตัวขวาเราไม่สนใจแล้วนะเราตีตัวเออใช่เราตีตัวตัวซ้ายละอืม อ่าท่านหนึ่งใส่พอปาบเข้าไป อ่าโดนตบหาย อี เอ็กซ์ มาอ่าแล้วก็เอาคาวเกิลยิงเรียบร้อยก็คือล่อเป้านะเหมือนล่อเป้าให้แมวเราตายอ่าเพื่อให้เหมือนประมาณว่ามันมาติดพิษตายเนาะอืมน่าจะประมาณนั้นอ่ะชั้นแปดชั้นแปดอ่ามาชั้นแปด ไปยังไงโอเคชั้นแปดท่าสามใส่ตัวขวาสุดอ่าชั้นสามใส่ตัวขวาสุดปาปาปาบเกือบตายอ๋อกลางโล่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีบัฟปีกแดงอยู่แล้วก็ท่าสามยิงใส่พินลม พินลมโดน stun อ่าแล้วก็ทำการเหมือน stun ไหม เหมือน stun ไหมไม่ stun นะเพราะไม่ได้ใส่ rune stun นะมันไม่มี rune นะมอนในนี้นะฮะโอเคอ่ะคราวนี้ท่าสองยิงใส่คิง น้ำอืมคิงน้ำตายเกิดไม่ได้นะครับ ใครยังไม่รู้นะฮะไอตัวอเมซอนมืดถ้าฆ่าใครตายปุ๊บมันจะไม่ฟื้นนะอืมแต่ต้องเป็นคนฆ่านะ ยิงท่าสองใส่ลดเกรดหน่อยอืมลดเกรดหน่อยเอาท่าสองใส่ตัวนี้อีกอืมจัดซะหน่อยดิท่าสองใส่ไปตีรวมๆไปแล้วก็ท่าหนึ่งฟันพินอืมหนึ่งทีสิแล้วก็กระโดดยิงใส่เลย ปาบเขาให้เรียบร้อยไม่ฟื้นนะฮะ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นนะอันนี้ ทำให้เราได้เห็น skill monster บางตัวที่เราก็ไม่ได้ค่อยได้หยิบมาเล่นนะเออ โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มจากมาถึงกลางโลกนี้สู้ไงแล้วยิงท่าหนึ่งใส่ตัวนี้อ๋อยิงท่าหนึ่งเอาปีกมาหน่อยสิลูกอ่าอีฟิตแสงนี่มีความสามารถยิงใส่ monster แล้วมันจะขโมย buff หนึ่ง buff นะอ่าท่านี้อันนี้ลบ buff ด้วยเหรอเนี่ย ตึมอ่าโอเคยิงไปเลยยิงใส่ตัวนี้ท่าสองใส่ไปท่าสองใส่ไป ไอฮิวไม่ขึ้นไอฮิวไม่ขึ้นแล้วคราวนี้ก็ยิงตัวนี้ปั๊บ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 อ่าโอเคตายละ พอตายเสร็จปุ๊บเราก็จะโดนอีฟิตยิงท่านหนึ่งใส่ตัวนี้ปาบเข้าให้ขโมย speed มาอีก ยิงท่านหนึ่งใส่อีกอ้าว เงือกส่วนใหญ่ท่านหนึ่งจะลบ buff นะลบติดด้วยอ่ะ โอ้ยเก่งจริงเลย <laughs> เงือกเก่งจริงเลยเออมาของจริงไปเล่นจริงไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยเอออ่ะโอเคยิงท่าสองอัดนี้เลยท่าสองอัดพินไออัดพีทอ่ะอัดพีทอ่ะแล้วก็ยิงอัดเข้าไป ยิงท่าสองอัดเข้าไปอืมเป็นไงก็ยิงท่าสองใส่ตัวนี้วูบอ่าท่าหนึ่งธรรมดาใส่ ปาบเขาให้อ่าอยู่ขึ้นมายิงอัดหน้าเลยดิยิงท่าหนึ่งอัดหน้าไปปาบเขาให้ตายเลยไหมตายเลยโอเค ยิงปึ๊บอืมแล้วเราก็ยิงท่านี้ตาบตาบตาบ อืมตีสามทีแล้วก็ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปโอเคชนะแล้ว โอเคก็ได้เพชรได้สกอร์ส้มนี่ก็รวมๆมายี่สิบชั้นก็ถ้าเกิดมียี่สิบใบแล้วเนี่ยแจกอะมาถึงชั้นสิบแล้วมาถึงปุ๊บยังไง เฮ้ยเปิดเลยอ่ะเปิดเลยอ่ะ อ้าวอย่างงี้ก็โดนดิครับ buff มาใหม่ buff มาใหม่ <laughs> เออยิวดี เออใครว่าใครว่าอาร์คน้ำไม่เก่งนะฮะก็ จริงๆก็ยังไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> โอเคอ่ะโดนโดนละโดนละเอาแล้วไง เราจะขโมยเขาอีกแล้วเหรอ โอ้ยมีทำก่อแตกด้วยวู้ทำไมยิงแรงจังเลย ของจริงไม่เห็นแรงขนาดนี้ อ่ะเรากดท่าสองฮิวป้าบเขาให้เลือดเต็มเลย ยิงตัวนี้ก่อนยิงพิกซี่ก่อนพิกซี่นี่มันมีพิษนี่มันระเบิดนี่น่าจะน่าจะยับเยินนะยิงตัวนี้ก่อน ยิงตัวขวาไป ยิงตัว ซ้ายอ่าต้องเว้นระยะนิดนึงแล้วก็ตัวนี้เสียบไปจับเขาให้ อืม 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 โอเค สามเดียว สามเดียว ชั้นที่ชั้นที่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 สิบเอ็ดนะไปเอามาถึงเขาบัฟก่อนเลยเขาบัฟก่อนเราหลับท่าสามเลยนะอ่าหลับเลย หลับเสร็จปุ๊บ แล้วก็ท่าสามใส่ตัวนี้ จกเข้าไปอ่าท่าสองใส่อาร์คไฟอีกปาบเข้าให้อาร์คไฟหลับแล้ว แล้วก็ท่าสามใส่นี่ป่ะ อ๋อหลับหมดเลยหลับอัดเข้าไปอีกอืม อ่าแล้วก็ท่าสองอัดเข้าตัวขวาอ่า อันนี้คือมีความสามารถของ skill buff คือมันจะไม่ปลุกให้ตื่นนะเราก็จะเอาท่าสองชกตัวนี้ แล้วเราก็ยิงท่าหนึ่งใส่อาร์คไฟอาร์คไฟตาย ท่าหนึ่งใส่ตัวนี้ อืม ก็ยิงท่านี้ต่อ อ่าเอาท่าหนึ่งใส่ตัวซ้าย ปาบเขาให้ท่าหนึ่งใส่ตัวซ้ายก่อน เอาหลับเว้ย หลับเว้ยโดนยิงเว้ย แล้วท่าสามใส่ตัวอ่ะตัวนี้ อืมมีก่อแตกหลับไปอีกสักทีหนึ่ง หลับไปอีกสักทีหนึ่งใส่นี่ยิงนี่หนึ่งที ท่าสองใส่ตัวนี้เริ่มถม damage อ่าแล้วก็หลับไปสักทีสิ อืมไม่ติดเลยไม่ ไม่ติดอะไรเลยแล้วก็อ่าท่าสามใส่ไปน่าจะจบนะเออจบละเรียบร้อย บางทีมันก็เหมือนเขาตั้งใจให้เราเล่นแบบนี้แหละจริงๆบางทีแบบว่าคุณต้องเล่นแบบนี้เท่านั้นนะครับ